เรื่องเล่าเด็กหลังวัดตอนเวลาธรรมนอนฟังธรรมแล้วหลับก็สามารถได้อานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่สวัสดีครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมครับคนเท่าคนแก่ท่านเคยบอกไว้ว่าใครนอนฟังธรรม,มะ ถือว่าขี้เกียจเกิดชาติหน้าฉันใดจะเกิดเป็นงูหรือเป็นสัตว์เลื้อยคานแต่รู้หรือไม่ครับความจริงแล้วการนอนฟังธรรมนั้นก็สามารถได้อานิสง์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่และมหาศาลเช่นกันวันนี้พระเดชพระคุณ พระราชพมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสูงจังหวัดอุดไทไยธานีท่านจะมาชี้แนะการนอนฟังธรรมจนหลับก็สามารถได้อานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเรามาฟังเทศนาธรรมจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมกันนะครับ ต่าทุชนวุฒิบริษัททั้งหลายและพระโยคาวจรทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาธรรมะนะคนรับสำหรับเวลานี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะหลับและบางทีบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านอาจจะเริ่มหลับบางแล้วก็ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เวลาบังคับแต่ก่อนจะหลับก็มาฟังทำกันก่อน ทั้งวิธีทีแนธแนวการปฏิบัติแต่ถ้าบังเอิญบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่อยๆไปจิตอยู่ในธรรมแล้วก็จะหลับก็อย่าดึงไว้ปล่อยให้หลับไปเลยเพราะท่านถือว่าขณะใดที่จิตฟังธรรมอยู่ <c oughs> จิตพอใจในธรรมนั้นแล้วก็หลับไปขณะที่หลับถือว่าจิตทรงชาในธรรมนั้นจงกว่าจะตื่นเป็นการได้กําไรมาก การแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในยามนี้เป็นเพื่อนก่อนนอนก็เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ทราบื่อเตือนใจไว้ว่ากรรมฐานที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมโนมยิทธิยังไม่ถึงที่สุดความดีของพระพุทธศาสนา <c oughs> เป็นความรู้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาทัทธเจ้าทรงแนะนําเป็นการยืนยันคาสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงแนะนําว่าคนเกิดตาต่คนที่ตายไปแล้วยังไม่มีสภาพศูนย์ถ้าสร้างความชั่วก็ต้องไปตกนรกบ้างเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตติฉานบ้างตามกําลังของความชั่วถ้าสร้างความดีก็มาเกิดเป็นคนบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้าง ถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดก็ไปนิพพานฉะนั้นในฐานะที่มรรดาท่านพุทธบริษัทัทหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระิชิตามารตั้งใจปฏิบัติความดีตามท่านก็จงพยายามตัดความชั่วที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นความชั่วคือความชั่วในอุทุมบริกาสรสร ที่พระพุทธเจ้าทูตรัสว่าเป็นอุปกิเลสอันนี้เขาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนอย่าเข้าไปคบกับปุกกิเลสทั้งหมดไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งทั้งหมดและก็ถ้าว่าสงสัยว่าดูได้ที่ไหนก็ในเทพอธิบายอุทุมปริการโสรมีในนั้นมีครบถ้วนเป็นคําสอนอพระพุทธเจ้าโดยตรง อุปกระเบีเข้าไปใกล้มั่นกิเลสเรื่ความชั่วหรือความเศร้าหมองเรียกว่าจิตเลวอย่าเข้าไปถ้าจิตเลวที่อย่างเดียวกายก็เลววาจาก็เลวคําแนะนําคําสั่งสอนใดที่องค์ทมเด็จเระจอมไตรทรงตรัสว่าเป็นของดีหนึ่งความดีขั้นสเก็ตของพุทธศาสนาที่พระเจ้าทรงสอนจงพยายามทรงความดีนั้นให้ได้ แต่ความดีขั้นสะเก็ดไม่ถึงอย่างดีอย่ยวอื่นเราก็ดีไม่ได้อย่าทนงตนว่าดีตายแล้วต้องไปอบายภูมิแน่แล้วก็บริการนี้สองความดีขั้นเปลือกความดีขั้นเปลือกนี่เป็ความดีขั้นทรงฌานโลกีนั่นก็คือหนึ่งทรงศีลให้บริสุทธิ์ไม่ทําลายศีลด้วยตนเองไม่ยุโยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้ทําลายศีลไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศีลแล้ว <c oughs> แล้วก็พยายามระงับนิวรห้าประการนิวรห้าประการก็ได้แก่นหนึ่งความพอใจในเพศตรงกันข้ามคือกามมารมขณะนี้เราจะหลับแล้วนี่ตัดอารมณ์ใจให้เป็นสุขเสียจะไปยุ่งเรื่องนั้นจิตไปคิดเรื่องนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเวลานี้เราทำสบา,สบายใจสบายเป็นตัวของตัวเอง สองตัดความไม่พอใจขึ้นชื่อว่าความโกรธความไม่ชอบใจบุคคลใดเลิกไปเสีย <c oughs> ถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคามีมันก็เลิกจริงๆไม่ได้เลิกใช้โชคเคราก่อนจะหลับทำจิตให้เป็นสุขสามความมึนงงซึมในอารมณ์ของร่างกายรักทำกำลังใจให้ปิดโปรงตัดอารมณ์นั้นไป แต่ว่าถ้าฟังไปฟังไปไ่ง่วงจะหลับก็ปล่อยหลับเลยไม่ต้องดึงเอาไว้จะเป็นการทรมานจิตใจฟังธรรมพอใจในธรรมเป็นที่พอใจแล้วฟังได้แค่ไหนหลับแค่นั้นใช้ได้ขนาดหลับถือว่าทรงฌานในธรรมนั้นจงกว่าจะตื่นเป็นกําไรมากข้อที่สความฟุ้งซ่านเกินไปเสียฟหูฟังธรรมแต่ใจคิดอย่างอื่นนอกลูกนอกทางมันอาจจะมีบ้างเป็นของธรรมดา แต่ใจพยายามยับยั้งว่าเราจะตั้งใจทรงธรรมข้อที่หความสงสัยในคําสอนในผลการปฏิบัติจะไม่มีในเราความสงสัยในพระเจ้าในพระธรรมประสงค์จะไม่มีในเราแค่นี้พอใจแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงจัสว่าจิตทรงพรมีหารสี่คือจิตนี้คิดอยู่เสมอว่าเราจะไปมิถิดีของคนและสัตว์ทั่วไปทั้งโลก เราจะไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เป็นศัตรูกับใครข้อดีสองเราจะมีความสงสารปรารถนาเกื้อกูลคนละสัตว์ทั้งโลกให้เป็นสุขตานกำลังที่เราจะพึงทำได้ข้อดีสามเราจะไม่ฉาดิสียาใครพราะยินดีเมื่อค,คนอื่นได้ดีแล้วก็พร้อมจะปฏิบัติดีตามเขาข้อดีสี่เราจะวางเฉยใครเพื่องพร้ำจะไม่ซ้ำเติม จิตคิดเมตตาปราณีไว้เสมอถ้าทรงอารมณ์ได้ตามนี้องค์สมเด็จพระจินสีตรงตัดว่าเป็นผู้เข้าถึงกับเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอนแต่ว่าเปลือกความดีนี้เป็นเปลือกที่ทรงชานโลกีบรรดาแทนพุทธบริษัทไม่ต่ำเลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ถึงแม้ทรงอารมณ์ตามนี้ก็ถือว่าพอเอาตัวรอด <c oughs> ที่ว่าพอตัวรอดใน,นกนหมายความว่าตกนรกยากหน่อยที่บอกไม่ตกนรกเลยนะไม่ได้ถ้าเผลอยังตกขนากความดีที่ปฏิบัติต่อไปเข้าถึงกับพิย์นั่นก็คือว่าพระเบอร์พราสัมมาทุเจา้าตรัสว่าทำปุบเพนีวาสานุตติยานให้เกิดขึ้นคือการลึกชาติการนึกชาตินี่หากว่าท่านทั้งหลายปฏิบัติผ่านระยะที่สองที่สาม ครูเขาก็สอนมาแล้วเขอให้ส่งกําลังใจไว้ทําให้มันคล่องอย่าประมาทในในชีวิตอย่าคิดว่าเราดีจะเกิดการพลาดพลัง้งแล้วกาความดีมามาถึงกันสมเด็จพระสัมมาทูฏเจ้ากล่าวถึงทิพยคุญญาณอย่างเข้มที่เรียกว่าจตูปปาติยาน <c oughs> เพือได้ยินชื่อคนสัตว์ได้เห็นคนนั้นสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ก่อนเกิดมาจากไหน อินทีคนตายแล้วสัตว์ตายรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ไปเกิดที่ไหนอย่างนี้ที่ว่าถึงกันครูก็สอนบรรดาท่านพุทธบริษัทแล้วขอยส่งกำลังไว้พยายามทำให้คล่องจิตจะมีความสุขแน่นอกจากนั้นยานแปดประการคือ,อหนึ่งที่ประคุยยานเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมเห็นอะไรได้ทุกอย่างด้วยกำลังใจเราก็ปฏิบัติได้แล้ว เป็นปัจจัยให้พ้นจากความสงสัยในคาส่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาทมพทธเจา้าที่บางท่านบอกว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีอันนี้ความจริงมันมีเราจะได้ไม่สงสัยท่านว่าไม่มีก็เป็นเรื่องของท่านแต่พระพุทธเจ้าว,ว่ามีเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาทมพทธเจา้าเราก็เชื่อพระพุทธเจา้า สำหรับท่านผู้นั้นที่พูดท่านจะไปอะไรไปเรื่องของท่านอย่าไปสนใจแล้วก็สำหรับข้อที่สองจุตูปปาติยานยานนี้รู้การเกิดเกิดแลกการดับของคนและสัตว์ที่พูดมาแล้วว่าเห็นคนเห็นสัตว์รู้ชื่อคนรู้ส,ส,ส,สูตชื่อสัตว์ทราบได้ทันทีว่าท่านวันนี้ก่อนเกิดมาจากไหน ยิงที่คนตายและสัตว์ตายทราบได้ทันทีว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนปุเพนิวาสานุสติยานตลึกชาติได้เป็นเหตุให้ทบทวนชีวิตของเราเองว่าการเกิดมากี่ชาติมันเป็นสุขเป็นทุกข์ขนาดไหนเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเปรตบ้างสรกายบ้างเป็นสัรกบ้างเป็นมาแน่เป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นแน่แต่ไม่มีการทรงตัวสู้ไปนิพพานไม่ได้ ทำใจลดมณะทิฏฐิได้เยอะตักกิเลสได้มาก,กตีตังสยานุเหตุการในอนดีตอน,น,น,นาคตตตสาาานนุุเหกยปัจจุบันนองสยานุเหตุการปัจจุบันยะถากรรมุตายานรู้ก้องกรกรมว่าอะไรทําให้เรามีความสุขทใํใไมเรามีความทุกข์และคนที่มีความสุขและคนที่มีความทุกข์มีอะไรเป็นเหตุ อย่างนี้องค์สมเด็จพระรมโลกเทษสอนญาณแปดไว้ให้เรามีความสุขใจถึงแม้เรายังจะไปนิพพานไม่ได้จะไปสวรรค์ไม่ได้จะไปพรหมไม่ได้ยังอยู่เป็นคนอารมณ์จิตก็เป็นสุขขบัรดาท่านพุทธบริษัททําให้คล่องตัวจะมีประโยชน์ท,ทัทงท้งทางโลกและทางธรรมทางโลกละกอบอาชีพอะไรอยากจะรู้ขานาดดีแลเลยย่งไงเรารู้ จะได้ไม่ขาดทุนไม่ขาดรอนปีไหนน้ําจะท่วมมากปีไหนจะแ้งมากเกินไปปีไหนภัยรายจะเกิดขึ้นกับพืชผลเราทราบจะได้หาทางป้องกันและหลีกเลี่ยงการขาดทุนในชีวิตส่งตัวและเราก็สามารถจะรู้บุญของเราที่สั่งสมมาแล้วแต่อดีตจนตั้งถึงปัจจุบันนี้บุญวาสนาบารมีของเรานั้นอยู่ขั้นไหน จะไปเป็นเทวดาได้ไหมไปเป็นพรมได้ไหมจะไปนิพพานได้ไหมเราทราบขาดตกบกพร่องอะไรบ้างเราทราบการปฏิบัติถึงแค่นี้เข้าถึงแก่นแต่อย่าลืมในญา,าติโยมพุทธบริษัทธ์รรดาเพื่อนพิศพุกษามนเนรแก่นนี้เป็นฌานโลกียังดีไม่พอต้องศึกษาระบบความเป็นมาของพระอริยเจ้าแต่พระอริยเจ้าท่านอย่าเราจะ ท่านจะแปลจะเป็นพระอริยะแล้วไม่เป็นนะไม่สําคัญเดินตามท่านไม่เรื่อยได้ดีไม่มากได้ดีคราวทีละน้อยๆก็ยังมีความดีเข้ามาติดเราและทําไปแล้วจึยจะหลงตัวคิดว่าเป็นพระอริยเจ้ามันจะเป็นผลร้าย <c oughs> คิดไว้เสมอว่าถ้าเรายังไม่ถึงพบะนิพานเพียงใดเรายังไม่ดีต้องทาแสวงหาความดีต่อไป เดินตามทางกับพระอริยเจ้าเขาเดินอย่างนี้คือหนึ่งบารมีสิบบารมีสิบรายการต้องประจําใจไว้เสมอได้กันหนึ่งทานบารมีคิดว่าเราจะให้ทานแทนการที่เราจะแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่นถ้าคิดไว้ยังไม่ได้ให้จัดเป็นจาานาปฏิกรรมฐานเป็นฌานคิดว่าเราจะรักษาสินศึกษาสินที่เราปฏิบัติตามฐานนะ ถ้าสินมีกีิจขาบทระมัดระวังศินไม่บกพร่องการเอาจิตเข้าไประมัดระวังศินไม่บกพร่องอย่างนี้ถือว่าเป็นเป็นฌานในศีลานุทติกรรมฐานตลอดเวลาสา,สามเนคขมะบร,รมีการทึ้โบทพยายามระง,งับทิวห้าระการแย่ครอบงำใจและพยายามหาทางตัดสังโยช์ทั้งสิบระการให้หมดไปจากกำลังใจตามที่ทำได้ค่อยๆทำ และปัญญาบรารมีก็พิจารณาคำสั่งสอนององค์สมเด็จปัญจสีหาทางตัดโลภะโทสะโมหะให้สิ้นไปวิญญาบรารมีมีความแกล้แกล้งแกล้องแค่วมีความแกล้วกล้าต่อสู้ตัวศักดไม่ท้อถอยการปฏิบัติความดีนี่ความชั่วมันเข้ามาทําลายอยู่เสมอ ต้องต่อสู้ไม่ยับยัง้งมันแพ้มั่งเราแพ้มั่งแพ้ก,กันแพ้ต่อต่อไปเราจะไม่แพ้เลยและคันติบารมีต้องอดทนต่อสู้การต่อสู้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดต้องอดทนถ้าไม่อดทนไม่ช่าก็ถอยหลังแพ้เขาต้องต่อสู้ไปยันเ,เ,เ,เอาข้าวความตายเป็นเครื่องเป็นเดิมพันกันสศจจะบารมีตั้งใจว่าจะทําความดีจะต้องส่งความดีให้ได้ไ,ดไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อันใฐานบารมีสร้างกำลังใจไว้ว่าเราต้องการนิพพานความดีใดที่องค์สมเด็จพระจิตตมัยกล่าวว่านิพพานเขาปฏิบัติกันอย่างนี้เราทําตามนั้นไม่ถอนตัวไม่ถอนใจเมตตาบารมีทาจิตใจให้แจ่มใสให,หน้าตาชุ่มชื่นวาจาไพเราะอ,อย่างนี้จะเป็นที่สบายใจทั้งเราและเขาผู้รับฟังผู้เห็นหน้า เุเมตขาบารมีอะไรที่เข้ามาเป็นเครื่องทรมานกายทรมานใจอดทนเข้าไว้วางเฉยไม่ดิ้นรนไม่แสดงกายก,กับททุกสัานใจจะมีกําลังความดี <c oughs> บารมีสิบเยการนีบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องทรงอารมณ์ให้ได้ค่อยๆรักษาอย่าคิดว่าทำวันเดียวได้มันก็พลาดบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดา <c oughs> ต่คิดว่าวันหนึ่งสามารถจะต้องทรงอารมณ์นี้ให้ดีให้ครบทนวนึวสิประการอย่างน้อยหนึ่งชงั่วโมงไม่ใช่นั่งภาวนารักษาอารมณ์ตามนี้อย่างน้อยหนึ่งชงั่วโมงทางที่ดีตื่นขึ้นเชา้าทรงอารมณ์นี้ให้ปกติสิบชั่วสิประการและหลังจากนั้นก็ไปดูจริยาของพระอริยเจ้าคือจริยาของปะโสดาบันเมื่อวานนี้ได้พูดแล้ว ว่าความจริงลระโสดาบันมีอะไรไม่มากนักแต่ต้องทรงอารมณ์ไว้เรื่อหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายสองไม่สงสัยในความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระธรรมและของพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือโดยไม่มีความสงสัยและแข็งใจสามส่งสินห้ากับกรรมบทสิบไว้ครบถ้วนเฉพาะสินห้านี่ไม่พอ ต้องกำหนดสิบด้วยจิริง,รงมีความสุขคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกรรมสี่ไม่ดื่มสุรามีไรห้าไม่พูดมุสาวาทพูดเฉพาะความเป็นจริง 6. ไม่พูดคำหยาพูดเฉพาะวาจาอ่อนหวาน 7. ไม่พูดส่อเสียดให้เขาแตกเล่ากันและไม่นินทาชาวบ้าน พูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์มีความสามคัคคีแล้วก็แปดจะพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์อย่างเดียววาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราจะไม่พูดวาจานั้นเก้า <c oughs> กำลังใจของเราจะไม่เพ่งเล็งโลกคือหมายความขึ้นชื่อว่ามนุษย์เซนโลกเทวโลกอะพมโลกเราเห็นว่าไม่ดีไม่เป็นแดนพ้นทุกจริงเราเหล่าเราบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเราต้องการนิพพาน <c oughs> <c oughs> จะไปได้หรือไม่ได้ไม่าสาคัญพยายามเดินไปเดินจริงๆไม่ถอยหลังสักวันหนึ่งข้างหนา้ามันต้องถึงนิพพานแน่คนที่หวังนิพพานอย่างน้อยที่สุดก็มีความดีประจําใจเป็นที่ชอบใจเป็นที่รักขโมคนทั้งหลายมีความสุขแล้วก็ประการต่อไปก็นั่นกับไม้ขอ้อที่10 เราจะไม่คิดประทุษร้ายใครไม่จองล้างจองผายใครจะเป็นคนให้อภัยไว้เสมอถ้าไม่เกินวิสัยแต่ข้อนี้ก็เป็นธรรมดาถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคาม,มีมันก็ต้องมีอยู่บ้างมันมีก็พยายามระง,งับมาจิตใจมีสติสมัญชิญญะสมบูรณ์ก็เป็นธรรมดานะความโกรธก็ต้องมีถ้ายังไม่เป็นพระอนาคาม,มีถ้าพยายามห้ามความโกรธห้ามไม่ไหวก็ต้องโต้ตอบบ้างเป็นของธรรมดา แต่การโต้ตอบค้อยใช้เหตุใช้ผลเป็นสำคัญอย่าใช้อารมณ์โทสะเข้าโต้ต,ตอบจะดีมากแล้วก็ใช้อดอดกลั่นการนิ่งไว้มากฝืนยิ้มไว้เสมอไม่ช้าอารมณ์ใจจะเป็นสุขยิ่มีความเยือกเยน็นอารมณ์โกรธจะค่อยๆเยบาลงไปและการสุดท้ายการทําความเห็นให้ถูก การทําความเห็นได้ถูกกันไหมว่าไม่ขัดใจพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกนรกมีเราก็มีเปรตสุรกายม,แาม,าม,มีแล้วก็มีเทวดาหรือพรหมมีแล้วก็วมีนิพพานมีแล้วก็มีเราว่ามียังไงเพื่อการปฏิบัติในมโนยิธิไม่มีอะไรสงสัยแล้วพบหมดทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสั่งสอนเป็น,นั้นว่าถ้าทําได้อย่างนี้เราก็ถึงแก่น แล้วก็ต่อไปสําหรับพระโสดาบันมีจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เรื่องพระนิพพานในบรรดา,าท่านพุทธบริษัทท่านที่ได้มโนยุติแล้วย่อมไม่สงสัยเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานให้เป็นปกติเช้ามืดตื่นขึ้นใจตั้งอยู่อัที่อารมณ์ของพระนิพพานก่อนจะหลับเอาใจตั้งไว้ที่อารมณ์พระนิพพานให้หลับไปจะดีมากจิตจะเป็นสุขเวลาตื่นขึ้นวันทั้งวันจะมีสุข วันนี้พูดถึงประสนดาบันแล้วย้อนอีนิดประสนามันไม่มีอะไรหนึ่งมีชีวิตมีความรู้สึกว่าต้องตายสองคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามมีสินบริสินห้าบริสุทธิ์แล้วก็สี่จิตมุ่งเฉพาะมนิพผานมีเท่านี้เองตั้งใจคิดตามท่านปฏิบัติตามท่านเราจะเป็นหรือไม่เป็นอย่าคิดว่าเราเป็นอย่าหลงว่าเราเป็น ต่อมารมของพระอ,อนาคามีก็มีรมเท่าพระโสดาบันพระอ,อนาคามีก็ดีเอ้ข <c oughs> อโทษแมณ์ของพระสิกิทาคามีนี่คอมันแห้งเ <c oughs> สียมหามันกัดคอพระสิกิทาคามีก็มีรมเท่าพระโสดาบันคือคิดว่าจะตายมีไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรยัยมีศีลบริสุทธิ์มีจิตต้องการพนิพานธ์ แต่มีจิตบรรเทาความโลภความโกรธความหลงจิตบรรเทาความโลภหมายความว่าฌานในจาคานุติกรรมฐานคิดแยกฐานอารมณ์สูงขึ้นถ้าไม่ดิ้นรนในทรัพย์สมบัติเกินไปก็ทําทุกอย่างมีความกยันมันเพียนแต่ไม่ดิ้นเกินพอดีบรรเทาความโกรธหมายความว่านาคามีมีความเข้มข้นในพมิหารสีโกรธช้าหายเร็วให้อภัยเร็ว ท่ใช้พอมีหารสีเป็นเครื่องค้ำจุนคุมใจไว้เสมอบรนเทาความหลงเห็นว่าความโลภก,ก็ดีความโกรก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์จึงหาทางตัดกําลังใจพ้นจากความโลภและความโกรธทั้งสองประการเยรันาท่านพุทธบริษัททุกท่านการบรรเทาความโลภให้ใช้จารคานุสติกรมาฐานเรายังไม่มีทรัพย์จะให้แต่คิดว่าเราจะให้ไว้เสมอ ถ้าให้พอกําลังย่าให้เกินกําลังเท่านี้ความโลภจะบรรเทากําลังใจของเราคิดว่าเราจะไปมิตรที่ดีของคนสัตว์ได้เหตุผลคนที่ทําให้เราโกรธเป็นท้ายของกิเลสเราไม่ถือเรือกว่าไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาอย่างนี้จะค่อยๆบรรเทาความโกรธลงได้มากค่อยๆทําไปกําลังใจของเราไม่ถึงพระนานาคามีเพียงใดความโกรธต้องมีอยู่ แต่เมือโกรธช้าลงไปนิดเบาลงไปหน่อยเป็นที่พอใจของเราแล้วอารมณ์จิตจะเป็นสุขอาบรรดาท่านพุทธบริษัทรบกวนเวลามาก็มากแล้วก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลยังมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีหากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้เราชอบฝากกดซับสไคร กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ